สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน
ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของฝุ่น PM 2.5 กันบ้างคุณผู้ฟังในด้านของการทำงานของกรมการแพทย์นะคะนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์รองอธิบดีกรมการแพทย์ท่านให้ข้อมูลว่าจากสถานการณ์มลพิษทางอากาศจากฝุ่น PM 2.5 ค่ะล่าสุดกรมการแพทย์ก็มอบหมายให้โรงพยาบาลในสังกัดจัดพื้นที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะคะเพื่อให้บริการผู้ป่วยซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางให้ได้รับบริการที่ปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะโดยให้ดำเนินการจัดทำพื้นที่ให้บริการผู้ป่วยมีฝุ่น PM 2.5 ไม่เกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรให้มีการตรวจวัดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ที่มีการนั่งรอการพักนอนให้ครอบคลุมทั้งโรงพยาบาลในวันที่อากาศภายนอกอาคารมากกว่า 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกรณีตรวจวัดพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่น PM 2.5 เกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ให้ปรับแก้ตามแนวทางวิธีการในการทำห้องปลอดฝุ่น PM 2.5 ในสถานที่สาธารณะนะคะแล้วก็ให้ตรวจซ้ำเป็นระยะด้วยติดป้ายรับรองพื้นที่ที่มีการตรวจวัดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ไม่เกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยให้ใช้ข้อความว่าพื้นที่นี้มีฝุ่นน้อยกว่า 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรทำกิจกรรมได้ตามปกติโดยติดให้มองเห็นชัดเจนพร้อมกับให้ทำการขึ้นทะเบียนห้องปลอดฝุ่นกับกรมอนามัยนอกจากนี้ทางโรงพยาบาลควรจะจัดทำสื่อเกี่ยวกับข้อมูลสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่แนะนำการเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อลดการสัมผัสฝุ่น PM 2.5 ได้แก่การใช้บริการ telemedicine นะคะก็คือบริการการแพทย์ทางไกลคุณผู้ฟังผ่านระบบออนไลน์นะคะรวมถึงเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยแว่นตาเสื้อและกางเกงขายาวเมื่อต้องเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางให้โรงพยาบาลเนี่ยได้สื่อสารสร้างความตระหนักต่อการหลีกเลี่ยงการสัมผัสฝุ่นให้กับผู้ใช้บริการนะคะได้แก่การจัดบ้านให้เป็นห้องปลอดฝุ่นไม่ทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นรอบบ้านเลี่ยงการออกจากบ้านแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านนะคะส่วนทางโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะคะนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะกรมการแพทย์ก็มีสถาบันอาชีวเวชศาสตร์และเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อมประชุมเครือข่ายมลพิษออนไลน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาการดำเนินงานคลินิกมลพิษร่วมกันรวมทั้งพัฒนารูปแบบคลินิกมลพิษออนไลน์ให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์เบื้องต้นแล้วก็เข้าถึงข้อมูลฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ต่างๆนะคะรวมถึงเผยแพร่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการเลี่ยงหรือลดการสัมผัสฝุ่น PM 2.5 ซึ่งที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็ตั้งคลินิกมลพิษออนไลน์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยส่วนภาพรวมทั่วประเทศตอนนี้มีคลินิกมลพิษแล้ว72 แห่งทั่วประเทศนะคะส่วนเราที่จะติดตามเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะในแต่ละวันนะคุณผู้ฟังหรือว่าจะเป็นเรื่องของการคาดการณ์ในรอบสัปดาห์คุณผู้ฟังสามารถกดติดตาม Facebook Fanpage ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะคะศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศจะมีการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นซึ่งข้อมูลล่าสุดค่ะผลการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละออง7วันข้างหน้าระหว่างวันที่ 25-31 มกราคม 2567 พื้นที่กรุงเทพมหานครมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นระหว่างวันที่ 29-31 มกราคม 17 จังหวัดภาคเหนือมีแนวโน้มลดลงระหว่างวันที่ 29-31 มกราคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะระหว่างวันที่ 30-31 มกราคม ภาคตะวันออกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นระหว่างวันที่ 30-31 มกราคม ส่วนทางภาคใต้บ้านเราอากาศยังดีอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมไปกดติดตาม Facebook เพจนี้ไว้นะ ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศค่ะ
สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน